สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดถูกใจติดตามเพจ Facebook กันนะครับผมโดยเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะครับ สำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็เพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะและสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานกันนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับผม ก็เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่ออ่ารหัสผ่านนะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมติ๊กใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับแล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับสังเกตที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนนะครับผมก็จะเห็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อนะครับติดต่อแอดมินขอ refund หรืออื่นๆนะครับก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับเปลี่ยนค่าเงินแล้วก็ตั้งค่าบัญชีแล้วก็ยอดเงินตรงนี้นะครับผมสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานกันก็จะไม่มีนะฮะเดี๋ยวเราว่ามาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับผมโดยทางเว็บไซต์นะครับผมก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับผมแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันไปด้วยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะฮะ ช่องทางแรกจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยต่อมาจะเป็นแอปธนาคาร Nestle นะครับ คิวเพลย์ อังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจะบิตคอยน์หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานเว็บไซต์กันได้นะครับผมส่วนทางด้านขวามือนะครับจะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนๆนะครับเป็นตารางอยู่ด้านนี้เลยและสำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับผมก็เติมเงินพอ คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับผมแล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผม มาเลือกที่ Facebook นะครับด้านบน มาเลือกที่หมวดหมู่นะครับแล้วก็หาคำว่าเพิ่มถูกใจติดตามแฟนเพจนะครับผมมาด้านล่างบริการนะครับผมก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกเลยนะครับก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับที่แตกต่างกันไปนะฮะเพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับ มาด้านล่างช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์นะครับของเพจที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดถูกใจติดตามแฟนเพจนะครับผมมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลย ส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดไลค์ผู้ติดตามที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับเพื่อนๆอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่กันเข้าไปได้เลยนะฮะก็จะมีขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งล้านเลยนะครับใกล้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าแฟนเพจนะครับผมแต่ตอนนี้ที่หน้าเพจนะครับมียอดอ่าไลค์และผู้ติดตามนะครับอยู่อย่างละหนึ่งนะครับผมให้เราเข้ามา copy link เพจนะครับ นำมาวางที่ช่องลิงก์นะครับผมใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับมาเป็นเพื่อนกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับ เราลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับผม เมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะแต่หากเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนๆก็มาคลิกตรงนี้นะครับคลิกที่นี่ได้เลยนะฮะ ออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปก็จะขึ้นมานะครับผมสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับส่วนตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆที่เราได้กรอกกันไปนะครับหรือถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะดูประวัติทั้งหมดนะครับเพื่อนๆก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับในหน้านี้ก็โชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับผมและถ้าเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่หรือหน้าแรกนะครับผม มันจะมีปุ่มติดต่อแอดมินอยู่นะครับกดเข้ามาจะพบช่องทางการติดต่อแอดมินก็ถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับอย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยนะฮะหรือจะเป็นปัญหายิบย่อยอื่นๆในเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะครับเพื่อนๆก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ เพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับผมมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วเมื่อเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าเพจกันดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ที่หน้าเพจนะครับมียอดถูกใจอยู่ที่หนึ่งนะครับผู้ติดตามอยู่ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับแต่ยังไม่ขึ้นมานะครับผมยังอยู่ที่หนึ่งนะครับผมก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวทางเว็บไซต์จะค่อยๆเพิ่มยอดขึ้นมาเรื่อยๆเองนะครับผมแต่ถ้าหากยอดขึ้นมาช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาเยอะๆแล้วดีกว่านะครับมาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดไลค์ผู้ติดตามแฟนเพจขึ้นมาแล้วนะครับผมจากเดิมที่มียอดไลค์และผู้ติดตามอยู่อย่างละหนึ่งนะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสองถูกใจหนึ่งร้อยสองผู้ติดตามไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆมียอดเกินขึ้นมาด้วยนะครับยอดหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับผมและชอบแถมกันให้อยู่เรื่อยเลยนะครับเนี่ย ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆและในวันนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะ ก็ลองเข้ามาใช้งานลองมาสมัครกันก่อนได้นะครับผมในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ